เรียนท่านคณะกรรมการและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่าน ผมนายธรัช พุทธรักษ์ครูโรงเรียนบุญวาทย์วิทยาลัย ขออนุญาตนำเสนอวิดีโอประกอบการพิจารณารางวัลทรงค่าสพฐครั้งที่ 11 ประจำปีการศึกษา 2564 ประเภทครูผู้สอนยอดเยี่ยม Active Teacher ระดับมัธยมศึกษา กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอนยอดเยี่ยม ขอเชิญรับชมครับ ในฐานะครูผู้สอนในศตวรรษที่ 21 ผมพึงตระหนักเสมอว่าหน้าที่ของผมไม่ใช่แค่ครูต่อไป แต่ต้องเป็นผู้อำนวยการเรียนรู้ ดังนั้นเพื่อลดบทบาทหน้าที่ของครูให้น้อยลง ในขณะที่ส่งเสริมการจัดกิจกรรมเรียนรู้ให้ถึงขีดสุด ผมจึงจัดทำนวัตกรรม IRSEI ขึ้นมา โดย I คือ Identify หรือการระบุปัญหาให้เป็น R คือ Reason หรือการให้เหตุผล หรือหาสาเหตุของปัญหาให้ได้ S คือ Suggest หรือการชี้แนะแนวทางแก้ไข E คือ Exemplify หรือ Example การหาหลักฐานมารองรับในสิ่งที่ได้แนะนำไว้ และสุดท้ายคือ I Impact หรือการระบุผลที่น่าจะเกิดขึ้นมาได้ ในนวัตกรรมดังกล่าวนี้ ผมได้ใช้ต่อทั้งนักเรียนและตัวผมเองอย่างเป็นระบบ ตั้งแต่ขั้นก่อนกิจกรรมการเรียนรู้ เช่น การวิเคราะห์หลักสูตร นโยบายของสถานศึกษา นโยบายจากส่วนกลาง และปัจจัยอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์ในปัจจุบัน จากนั้นจึงใช้นวัตกรรม IRSEI ในการพัฒนาองค์ความรู้ในชั้นเรียนของผู้เรียน เพื่อให้ผู้เรียนเกิดองค์ความรู้และตกผลึกจนเป็นทักษะติดตัว ในการนำนวัตกรรมดังกล่าวไปใช้ประยุกต์เสมือนเป็นคุณลักษณะอันพึงประสงค์ในชีวิตประจำวัน รวมไปจนถึงการนำนวัตกรรม IRSEI ในการพัฒนาประสิทธิภาพในการจัดการเรียนการสอน และการเสริมสร้างศักยภาพของตัวเอง ดังนั้น นวัตกรรม IRSEI นี้จึงเป็นนวัตกรรมแบบ all in one และก่อให้เกิดประโยชน์อย่างมากมาย ขอเริ่มจากประโยชน์ที่นักเรียนได้รับของผม หรือองค์ประกอบที่ 2 คุณประโยชน์ นวัตกรรมดังกล่าวนั้นเป็นการดึงสมรรถนะของทักษะในศตวรรษที่ 21 3R 8C 2L มาใช้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ทักษะ Critical Thinking and Problem Solving หรือทักษะการคิดและการแก้ปัญหาอย่างมีวิจารณญาณ ผมได้ใช้เนื้อหาการพัฒนาอย่างยั่งยืน หรือ UN 17 Global Goals for Sustainable Development เป็นกิจกรรมการเรียนรู้หลัก ในระหว่างการดำเนินกิจกรรม นักเรียนจึงจะได้ฝึกทักษะการคิดเพื่อแก้ปัญหาอย่างมีวิจารณญาณด้วยกระบวนการ IRSEI ดังนั้น นักเรียนจึงได้ฝึกฝนทักษะการวิเคราะห์ปัญหา การรวบรวมข้อมูล สังเคราะห์ข้อมูลเนื้อหาเหล่านั้นทำการประเมินค่า และลงมือปฏิบัติจริง เพื่อแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นในชุมชน สังคม ประเทศ หรือทั่วโลกจากมุมมองของพวกเขาเอง ที่สำคัญเมื่อนักเรียนได้รับความรู้ทักษะดังกล่าวแล้ว นักเรียนนำองค์ความรู้ทักษะได้รับนั้นสร้างสรรค์ให้กลายเป็นผลงานที่ไม่หยุดอยู่แค่ภายในชั้นเรียนเท่านั้น นักเรียนจึงได้สร้างสรรค์ผลงาน a w Book ทั้งฉบับโปสเตอร์และวิดีโอ Presentation จากนั้นจึงนำเผยแพร่ต่อทั้งในระดับโรงเรียน นอกโรงเรียน ระดับภูมิภาค ระดับชาติ และระดับนานาชาติ ผ่านการเผยแพร่ความรู้ การจัดนิทรรศการ การเป็นตัวแทนเข้าร่วมประชุมสัมมนา และการเข้าร่วมการแข่งขันต่างๆ โดยองค์ความรู้หรือหัวข้อที่นักเรียนได้นำเสนอนั้น นอกจากเกี่ยวข้องกับการพัฒนาอย่างยั่งยืนแล้ว ยังเกี่ยวข้องกับสิ่งที่ใกล้ตัวของนักเรียน ไม่ว่าจะเป็นประเด็นสภาพแวดล้อมใกล้ตัว ท้องถิ่นของตนเอง เศรษฐกิจพอเพียง อาเซียน หรือแม้กระทั่งเรื่องเพศและความเป็นตัวตนของพวกเขาเอง ที่สำคัญเมื่อ IRSEI ได้กลายเป็นคุณลักษณะที่ติดตัวของนักเรียนแล้ว ส่งผลให้นักเรียนจำนวนมากนำคุณลักษณะดังกล่าวนั้น ในการสร้างความรู้ความเข้าใจ การเรียนรู้และนำไปประยุกต์ใช้ในระดับที่สูงขึ้นต่อไป เช่น การเรียนรู้และการจัดการตนเองในระดับอุดมศึกษา จากกิจกรรมทั้งหมดนี้แสดงให้เห็นถึงประโยชน์ที่มีต่อนักเรียนในทักษะดังองค์ประกอบที่ 3 โดยเฉพาะอย่างยิ่งความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ในการสร้างแนวทางหรือนวัตกรรมใหม่ๆ จากมุมมองพวกเขา จากนั้นนำไปใช้แก้ปัญหาหรือสถานการณ์ต่างๆ ในทุกปีการศึกษา ที่สำคัญนักเรียนจึงได้ฝึกทักษะการใช้ความคิดของตนเอง หรือการนำเสนอความคิดตนเองอย่างมีเหตุผล ตัวอย่างที่เห็นได้อย่างชัดเจนคือการร่วมกิจกรรมโต้สาระวาทีภาษาอังกฤษ การกล่าวสุนทรพจน์ตามประเด็นต่างๆ กิจกรรมการเรียนรู้ IS 1-3 และการเป็นตัวแทนนักเรียนไทยเพื่อนำเสนอแนวทางแก้ไขปัญหาของแต่ละประเทศ กิจกรรมเหล่านี้นักเรียนจะต้องนำเสนอข้อมูลของตนเองอย่างมีวิจารณญาณในการโน้มน้าวผู้ฟังรวมไปจนถึงกรรมการ ส่งผลให้แนวคิดนักเรียนได้นำเสนอ หรือเผยแพร่ออกไปนั้นได้รับการยกย่อง เชิดชู ยอมรับ และนำไปใช้ในลำดับต่อไป ที่สำคัญ ความรู้ที่นักเรียนของผมได้เผยแพร่ออกไปนั้น มีทั้งรูปแบบองค์ความรู้ ทักษะและชิ้นงานอย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็น A World Book เล่มที่ 1-5 Video Presentation อีกเกือบ100 ชิ้นงาน รวมไปจนถึงการมีการสร้างสรรค์ผลงานอื่นๆที่ส่งผลให้นักเรียนได้รับรางวัล ยกย่อง เชิดชู และยอมรับมากมายตั้งแต่ระดับสถานศึกษา นอกสถานศึกษา ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ระดับภูมิภาค ระดับชาติ และระดับนานาชาติอย่างต่อเนื่อง ผลดังกล่าวยังสอดคล้องกับการส่งเสริมคุณลักษณะอันพึงประสงค์ที่ผมในฐานะผู้อำนวยการรู้ ต้องการสร้างให้กับนักเรียนได้เป็นพลเมืองและพลโลกอันเข้มแข็ง ดังนั้นนักเรียนที่ได้รับการเรียนรู้ของผมทุกรุ่น จึงได้สร้างสรรค์ผลงานต่างๆมามากมาย และสร้างคุณประโยชน์ให้กับสังคม ประเทศชาติของพวกเขาเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากการทำกิจกรรมพัฒนาท้องถิ่น โดยใช้ภาษาอังกฤษและการพัฒนาอย่างยั่งยืน ผ่านการเผยแพร่ผลงานของเรียนทั้งภายในสถานศึกษา และภายนอกสถานศึกษาตลอดทุกปีการศึกษาที่ผ่านมา เช่นเดียวกันเมื่อมองย้อนกลับไปที่ตัวเอง ตามคุณภาพองค์ประกอบที่ 1 ผมในฐานะผู้ผลิตนวัตกรรม IRSEI และเป็น Active Teacher ผมได้ใช้นวัตกรรม IRSEI กระบวนการดังกล่าวในการพัฒนาตนเองอย่างประจำสม่ำเสมอ ดังมีรายละเอียดดังนี้ครับ ผมมองปัญหาที่ผมมีหาสาเหตุให้ได้ และแก้ไขปัญหาเหล่านั้น ผมจึงหมั่นพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นการเข้าร่วมการอบรมสัมมนา การนำความรู้ที่ได้รับไปพัฒนาต่อยอดให้เกิดการพัฒนาและประโยชน์ต่างๆ ในการพัฒนาการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ การเผยแพร่ความรู้ทั้งในสถานศึกษา ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ระดับชาติ และระดับนานาชาติ จากการตีพิมพ์บทความและการนำเสนอด้วยวาจา จนเป็นแบบอย่างได้รับการยอมรับจากบุคคลและองค์กรต่างๆ ในการเป็นวิทยากร การเป็นผู้จัดทำหลักสูตร การพัฒนาหลักสูตร และสร้างนวัตกรรมเพื่อการจัดการเรียนรู้ ที่เกิดใช้กันอย่างแพร่หลายทั้งการพัฒนาครูผู้สอนและพัฒนาผู้เรียน ที่สำคัญที่สุดจากนวัตกรรม IRSEI ของผมเองส่งผลให้ผมและนักเรียนต่างได้ร่วมมือกันในการชี้หาจุดที่พวกเราสามารถร่วมพัฒนาซึ่งกันและกันได้ ผ่านการแสดงความคิดเห็นการจัดการเรียนรู้ ทั้งนี้เพื่อเป็นการลดบทบาทของผม และส่งเสริมให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมเรียนรู้อย่างแท้จริง สร้างองค์ความรู้และจัดระบบการเรียนรู้ด้วยตนเองตามบริบทที่เขาสนใจ มีวิธีการประเมินอันหลากหลายตามสภาพจริง ตามรูปแบบของ Active Learning ในขณะที่ผมเป็นเพียงส่วนหนึ่งของการสอดแทรกคุณลักษณะ IRSEI ในการสร้างองค์ความรู้และทักษะเบื้องต้นที่พวกเขาสามารถนำไปพัฒนาต่อยอดในรายวิชาอื่นๆ หรือในชีวิตประจำวันของพวกเขาได้ ตามรูปแบบของ Head Hand Heart และ Health QR Code ที่ปรากฏบนหน้าจอนี้คือผลงานของนักเรียน ขอเชิญท่านต้องการรับชมได้ตามอัธยาศัยนะครับ หากต้องการข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับข้อมูลของผม หรือข้อมูลนักเรียนสามารถติดต่อได้ตามช่องทางที่ปรากฏบนหน้าจอครับ ขอบคุณท่านกรรมการทุกท่านที่รับชมวิดีโอนี้ครับ